สวัสดีครับ ผมจะพาท่านมาชม งาน PCA หรือสมาคมผู้ประกอบการรถเครนนะครับ มีจัดประชุมในวันนี้ ที่สวนนงนุชนะครับ แล้วดูนะครับ เช้าๆตอนนี้ 9 โมงตรงนะครับ คนมากันเยอะมากเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเครนนะครับ เครนเป็นยี่ห้อแม่ดาไอ้เมดะ นี่ครับโอ้โหคนเยอะมากเลย เป็นคณะกรรมการหลายๆ สมาคม เกี่ยวกับพันธมิตรนะครับดูครับ ท่านดูคนเยอะมากอันนี้ก่อนมาเราต้องลงทะเบียนก่อน
ค่ะแหมเมื่อคืนไม่เจอกันเลย
เราลงทะเบียนนะครับตรงนี้จุดลงทะเบียนแล้วตรงนี้ก็เป็น ท่านดูนะครับ PCA Annual เดี๋ยวผมให้ท่านดูนะครับ PCA Annual Meeting 2025 Lifting to the Future ยก อนาคตนะครับ ดูนะครับคนที่เน็กไทสีเหลืองนั่นนายก สมาคมผู้ประกอบการรถเครนนะครับ คนที่ติดกันก็เป็น ประธาน สหพันธ์ขนส่งนายกนะครับ แต่ผมไม่ทราบว่าตอนนี้เป็นอยู่แต่คนซ้ายนี่พริตตี้นะครับผมไม่ต้องแนะนำ ท่านก็เห็นนะครับเห็นการใส่เสื้อก็รู้แล้วนะครับว่านี่คือพริตตี้เห็นไหมครับ สวยไหมครับนี่โอ้โหผมให้ท่านดูใกล้ๆเลยนะครับเอานะครับเราไปดูบรรยากาศในวันนี้ เยอะแยะ เดี๋ยวจะมีการประชุมอยู่ในห้องนี้นะครับ สวนนงนุชเป็นสถานที่จัดงานที่ดีนะครับเพราะเคยมาจัดหลายหนแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไป ตรงนี้คนเยอะนะครับส่วนใหญ่จะเป็น สมาคมที่ พันธมิตรหลายๆแห่งมารวมกันทุกๆครั้งนะครับ แล้วไปดูจุดลงทะเบียนก่อนนะครับ นี่ครับจุดลงทะเบียนของเขา เห็นไหมครับแล้วนี่ก็จุดลงทะเบียนสมาคมผู้ประกอบการรถเครนเราไปดูข้างในดีกว่า และเดี๋ยวมีประชุมผมจะเก็บภาพทั้งหมดให้ท่านชมนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นที่ประชุม หลายๆบริษัทหลายๆหน่วยงานก็จะมาเข้ามาในนี้นะครับ เป็น ของสวนนงนุชเขานะครับ ใครมาจัดงานนี้ก็สบายนะครับ ผมให้ท่านดูบรรยากาศแป๊บหนึ่งก่อนที่จะมีการเดินนะครับ อันนี้นะครับบริษัทเชฟรอน การเทคนะครับ ต่อมาก็ที่ อะไรเอ่ย บริษัทสสอะไร บริษัทบีซัพเพอร์ มอเตอร์ พันธมิตร บริษัท อ๋ออันนี้บริการเครื่องดื่ม และนี้ พันธมิตรอะไรครับ อันนี้คุณอุชัยนะครับรูปหล่อของเรา ของ PCA นะครับ <laughs> เรามาดูนะครับพันธมิตรพันธมิตรคืออะไรเอ่ย เอ๊ะทำไมใช้คำว่าพันธมิตรแปลว่าอะไรนะ
เป็นกลุ่มครับรวมกันหลายๆหลาย
อ๋อเวลาไปไหนไปกันเงี้ย อ๋ออันนี้ FAW นะครับ FAW แล้วนี่ก็ TPG Lubricant
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ <laughs> TPG Lubricant คืออะไรนะ น้ำมันเชล
เป็น ใช่ครับเป็นตัวแทนจำหน่าย ผลิตภัณฑ์ของเชลครับทั้งน้ำมันเชื้อเพลิงแล้วก็น้ำมันหล่อลื่นทุกประเภทครับ
ที่บริษัทผมก็ใช้ น้ำมันเชื้อเพลิงเชลอยู่นี่
ใช้ลักษณะแบบไหนครับใช้เครดิตปั๊มหรือว่า
น้ำมันที่ลงปั๊ม
อ๋อใช้ของปั๊มใช่ไหมครับของ dealer
ใช่ dealer มั่งแต่ลูกชายเป็นคนสั่ง
คือ อ๋อของผมเนี่ย
ของเชล ถัง
ยกตัวอย่างจะคล้ายๆกับเหมือนกับ safety card ที่เราเคยใช้กับของปตทแต่อันนั้นอาจจะเงื่อนไขผ่านแบงก์อันเนี้ยเงื่อนไขจะดีกว่ายกตัวอย่างเช่นตอนนี้เราโดนรัฐบาลบังคับเรื่อง34บาทดีเซลใช่ไหมครับแต่เรารู้กันอยู่แล้วว่าน้ำมันของเชลอ่ะเป็นน้ำมันที่ จะบอกว่าพรีเมียมกว่าไหมผมต้องกล้าพูดว่าพรีเมียมกว่าเพราะว่าอย่างตัวที่เป็น B7 เนี่ยเราก็จะใช้เติม1ลิตรเนี่ยระยะทางเดินทางได้มากกว่า แบรนด์ที่เป็น local 16ประมาณ16กิโลชาล้างหัวฉีดดีกว่าสองเงื่อนไขที่บอกครับที่ไม่ได้ผ่านแบงก์ยกตัวอย่างเดือนหนึ่งเฮียเติม3ล้านใช่ไหมครับ
อ่า
เฮียวางไว้จ้างมาเราครึ่งหนึ่ง เงินประกัน1.5 ล้านเฮียใช้ในวงเงิน3ล้านถึงที่30แล้วก็ไปเคลียร์ไปชำระวันที่ ไม่เกินวันที่10เท่ากับว่าเหมือนกับเฮียเติมน้ำมันแค่ครึ่งเดียวครับ
อ่า
ครับ ก็สบายก็กระเป๋า
บริษัท SB Spare Part อันนี้ศูนย์รวมรถ รวมอะไร รถเครน อันนี้รถกึ่งพ่วงบรรทุกสินค้า RCK RCK นี่รุ่งเจริญกลการแน่เลย ผู้ไทย รีเทรดดิ้ง ขายยางอะไรวะ ดูนะครับผมพาท่านดู การประชุม เดี๋ยวดูบรรยากาศและเดี๋ยวผมจะพาท่านไปดูช่วงที่ประชุมนะครับ เห็นไหมครับ งานใหญ่โตทีเดียวเลย โอเคเดี๋ยวประชุมผมจะถ่ายให้ท่านชมนะครับแค่นี้ก่อนนะครับ ผมให้ท่านดูอีกทีนะครับคาเทค นี่ครับ คาเทคนี่น้ำมันยอดนิยมนะครับโอ้โหเมืองไทยนี่ และนี่พนักงานเขานะครับคนนี้เซลล์นะครับเซลล์ชื่อตังครับตังคำเดียว อัธยาศัยโอเคดีมากเลยครับและดูครับเรามาซื้อน้ำมัน คันเทคและจะมี สาวๆสวยๆยืนโอ้โหดูสิครับ อย่างนี้เราต้องมาอุดหนุนนะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าคนขายหน้าตาดี
ขอบคุณค่ะ
<laughs> อ๋อนี่การเล่นเกม
ก็มีกิจกรรมด้วย
โอเค <laughs> โอเคสุดยอดเลยครับ แล้วมาฝั่งนี้บ้างครับฝั่งนี้ DHL Asia Pacific กลุ่มบริษัทดิลกและบุตรจำกัด ยางนะครับยาง 1,800 ยางนี้ 52,800 10 1,800 อันนี้ยาง 1,600 แน่เลย 3,500 35,500
สวัสดีค่ะ สอบถามได้นะคะ
ได้เดี๋ยวมา โอ้เยอะนะครับโอ้โหสาขาบานเลย ไม่น้อยเลยนะครับตรงนี้ ฮีโน่ก็มาออกบูธนะครับ บริษัท W10 Park จำกัดยังไม่มา เดี๋ยวคนจะมาแล้ว อันนี้กรมการขนส่งทางบกก็มานะครับดูครับ อันนี้ของ ราชการนะครับราชการเห็นไหมครับ กรมการขนส่งทางบกกปท.นี่คือข้อความต่างๆนะครับ อันนี้มาตรฐานคุณภาพบริการขนส่งด้วย รถบรรทุกนะครับ เห็นไหมครับ โอเคครับ บริษัทหงทองออโต้แก๊สเกี่ยวกับอะไรไม่รู้ ออโต้แก๊สเกี่ยวกับแก๊สแน่เลยนวัตกรรม carbon cleaner ออกซิเทคอันใหม่ไม่เหมือนเดิม ดูครับ TCA Annual Meeting 2025 Leading to the Future การประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2568 สมาคมผู้ประกอบการรถเข็นเสาร์ที่ 24 นะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะก่อนที่เราจะ
ทุกคนนั่งกันพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับ
ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2568 ของสมาคมผู้ประกอบการรถเครนหรือ PCA Annual Meeting 2025 Lighting to the Future ดิฉันเบลลลิตาแย้มมาค่ะ
และดิฉันค่ะน้ำมนต์บุญฤทัยวิชัยดิตค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานของช่วงเช้าในวันนี้นะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะจะเป็นงานประชุมใหญ่สามัญในช่วงเช้าค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่การประชุมนะคะ ขออนุญาตนำพาทุกท่านค่ะ ไปชม VTR ที่น่าสนใจจากทางสมาคมผู้ประกอบการรถเครนค่ะ เรียนเชิญทุกท่านรับชมค่ะ
ครอบคลุมแต่การให้บริการของผู้ประกอบการในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ครั้นเมื่อโครงการพัฒนาภาคตะวันออกเริ่มดำเนินการตามแผน จึงทำให้เกิดการลงทุนการก่อสร้างในทุกภาคส่วน ทั้งโรงงานอุตสาหกรรม โครงสร้างพื้นฐาน และภาคอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งล้วนเกิดขึ้นในเวลาพร้อมๆกัน ในช่วงเวลานั้น รถเครนเป็นที่ต้องการของตลาดเป็นอย่างมากนำสู่การเกิดขึ้นของผู้ประกอบการรายใหม่ๆอย่างรวดเร็ว
บังไม่เป็นไรนะ อยากได้อยู่ตรงกลาง <laughs> อยากได้อยู่ตรงกลาง
จนปัจจุบันนี้มีผู้บริการมากกว่า 1,000 ราย กระจายตัวอยู่ทั่วภูมิภาคของประเทศ
นานก็ไม่ถ่าย
ถือได้ว่าช่วงเวลาดังกล่าวเป็นช่วงเฟื่องฟูของรถเครนอย่างแท้จริง
ใช่ใช่
เพื่อสร้างความสามัคคีกลมเกลียวและสร้างความเป็นเอกภาพ
อะไรครับ
ผู้ประกอบการรถเครนในภาคตะวันออก ได้มีการนัดพบปะสังสรรค์กัน ผู้ประกอบการจึงมีข้อสรุปว่าควรจัดตั้งองค์กรในรูปแบบของสมาคม เพื่อให้เกิดผลของการร่วมมือกันเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้น และต่อมาในปี 2546 ได้มีกลุ่มผู้ประกอบการจากทั่วประเทศรวมตัวกันก่อตั้งสมาคมผู้ประกอบการรถเครนขึ้น โดยมีเป้าหมายที่จะช่วยกันแก้ปัญหาต่างๆ ที่เป็นอุปสรรค รวมถึงปัญหาของผู้ประกอบการรถเครนทั่วประเทศ ได้รวมกันพัฒนาองค์กรให้เป็นที่ยอมรับในสังคมไทยให้มากยิ่งขึ้น ซึ่งนี่เองถือเป็นจุดกำเนิดของสมาคมผู้ประกอบการรถเครนตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
สมาคมผู้ประกอบการรถเครนมุ่งเป็นภาคส่วนสำคัญที่ขับเคลื่อนนโยบายต่างๆ เพื่อตอบสนองต่อการพัฒนาเทคโนโลยีที่ทันสมัย และการเติบโตของภาคธุรกิจที่กำลังขยายตัว และในขณะเดียวกันก็มุ่งเน้นยกระดับศักยภาพของพนักงานผู้ปฏิบัติงานเครน ผ่านกิจกรรมต่างๆ โดยอาศัยความร่วมมือทั้งภาครัฐและเอกชนในด้านวิชาการ สมาคมผู้ประกอบการรถเครนยังทำหน้าที่เป็นศูนย์กลาง เพื่อการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสาร ให้การช่วยเหลือและอำนวยความสะดวกแก่สมาชิกและหน่วยงานต่างๆ ทุกภาคส่วน
อีกทั้งเป็นองค์กรที่มีส่วนร่วมในงานวิจัยทางวิชาการเชิงเทคนิค และทำหน้าที่หลักในการผลักดันให้มีการแก้ไขกฎระเบียบ ข้อบังคับทางกฎหมาย เพื่อความเป็นธรรม ผ่านการประชุมร่วมกับหน่วยงานราชการอย่างต่อเนื่อง อาทิเช่น กระทรวงคมนาคม กรมทางหลวง สำนักงานควบคุมยานพาหนะ กรมการขนส่งทางบก จนกระทั่งถึงปัจจุบัน
ก้าวสู่ปีที่ 23 แล้ว สมาคมผู้ประกอบการรถเครนยังคงยืนยันเจตนารมณ์ที่แน่วแน่ที่จะดำเนินการพัฒนาวงการรถเครนของเมืองไทยอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้บรรลุเป้าหมายและพันธกิจที่ได้ให้ไว้คือการพัฒนาองค์กรให้เข้มแข็งเติบโตอย่างมั่นคงยั่งยืนและมีจริยธรรมเป็นที่รู้จักและยอมรับทั้งภาครัฐและเอกชนในวงกว้างและเพื่อการต่อยอดในการพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขันให้กว้างทันความต้องการของตลาดและยกระดับคุณภาพในการบริการให้มีความเป็นมาตรฐานและด้านการยอมรับในระดับสากล